สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศเรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภาพ.ศ. 2566 ระบุว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ประธานวุฒิสภานำความกราบบังคมทูลว่าในขณะนี้อยู่ระหว่างการยุบสภาผู้แทนราษฎรแต่เนื่องจากมีความจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งรัฐที่วุฒิสภาจะต้องมีการประชุมเพื่อทำหน้าที่พิจารณาให้บุคคลดำรงตำแหน่งตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญมาตรา 126 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย คือการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตามมาตรา 222 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตามมาตรา 232 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และการพิจารณาให้ความเห็นชอบผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการตรวจเงินแผ่นดินตามมาตรา 238 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สมควรที่จะเรียกประชุมรัฐสภาเป็นการประชุมสมัยวิสามัญเพื่อให้วุฒิสภาดำเนินการประชุมและปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 122 และมาตรา 126 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระบรมราชโองการประกาศเรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภาเพื่อให้วุฒิสภาดำเนินการประชุมตามมาตรา 126 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเพื่อทำหน้าที่พิจารณาให้บุคคลดำรงตำแหน่งกกต.ตามมาตรา 222 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกรรมการปปช.ตามมาตรา 232 และกรรมการตรวจเงินแผ่นดินตามมาตรา 238 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม 2566 ประกาศณวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 เป็นปีที่ 8 ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชโองการพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภา